สวัสดีน้องทุกคนนะครับ แล้วก็ลูกค้าทุกคนที่ติดตาม YouTube Channel ขายบาร์บี้ ราคาถูกมากครับ ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาแนะนำสินค้ามาใหม่นะครับ เป็นตุ๊กตาที่หลายๆคนน่าจะเฝ้ารอคอยกัน นั่นก็คือนี่เลยครับ เป็นตุ๊กตา BJD ขนาด 30 เซนติเมตรแต่คราวนี้เนี่ยมาในรูปแบบของตัวผู้ชายครับ รุ่นนี้จะบอกไว้เลยนะว่ามีความเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะโอปป้ามากๆเลยนะครับ มีความเกาหลีสุดๆเลย ราคาไม่แรงด้วยนะ ราคาเบาๆนะครับเดี๋ยวเรามาดู detail กันดีกว่า นี่เลยนะครับ ตัวน้อง คลิปนี้ขอแบบยาวๆเลยสำหรับการรีวิว BJD รุ่นนี้แล้วกันเนาะ นี่นะครับ ความสูงของน้องเนี่ยคือสูง 30 เซนติเมตรครับ นี่นะ ขนาดเทียบเท่ากับบาร์บี้ปกติเลย เพียงแต่ว่าน้องจะอ้วนกว่า เพราะว่าเป็นตุ๊กตาตระกูล BJD นะครับ ข้อแขนข้อขาสามารถงอได้ครับ ตัวนี้งอได้เนาะ งอที่แขนได้ ข้อมืองอได้นะครับ นี่งอได้ สามารถขยับได้ครับ แล้วก็ในด้านของเมคอัพมาดูเมคอัพก่อน นี่นะ เมคอัพน้องเขาเนื่องจากว่าเป็นเด็กผู้ชายก็จะมีความแบบ bad bad นิดหนึ่งนะครับ ผมนี่ ผมทางตัวโรงงานเขาทำการตัดเซตซอยมาให้เรียบร้อย มันก็จะเป็นทรงผู้ชายนะครับ ผมสีนี้สวยมาก นี่นะ ขาครับสามารถที่จะหักงอได้ตามแบบฉบับของตุ๊กตา BJD เลย นี่เห็นไหมครับ นั่งได้ยืนได้นะโพสท่าได้เยอะนะครับ แล้วก็ชุดของเขาเนี่ยคือสามารถที่จะถอดได้ครับเดี๋ยวพี่ดุกลองถอดให้ดูนี่นะครับ นี่นะถอดได้ก็คือสามารถที่จะถอดเปลี่ยนได้นะครับ อันนี้เป็นแบบที่1เนาะเด็กๆ เดี๋ยวดูกันว่ามีทั้งหมดกี่แบบนี่นะ อันนี้เป็นแบบที่1นะครับ จะเป็นผมสีทอง ชุดน่ารักมากเลย ต่อไปครับ แบบที่2นี่อันนี้แบบที่2นะครับ แบบที่2จะเป็นออกแนวเอเชียนิดนึงนะครับ เป็นหนุ่มเอเชีย เพราะว่าอะไร เพราะผมสีดำนั่นเอง เห็นไหม ผมตัวนี้เขาจะเป็นผมสีดำนะครับ ผมเซตมาให้แล้วเช่นกันนะ เมคอัพดูเมคอัพ เมคอัพสวยมากเลยนะ เป็นงานข้อต่อทั้งตัวเช่นกันครับ เพราะเป็นตุ๊กตาตระกูล BJD ชุดแบบคุณหนูมากๆคนนี้ นี่นะครับ อันนี้แบบที่2ผมสีดำนะครับ หล่อมาก แล้วก็อีกแบบหนึ่งนะครับ แบบที่3ตัวนี้จะเป็นแบบที่3ของทางร้านนะครับ แบบที่3จะเป็นผมสีเทาประกายม่วงเล็กน้อยนะ อันนี้ออกแนวเกาหลีเลยครับนะเหมือนหนุ่มเกาหลีเลยเห็นไหม ผมก็เซ็ตมาให้แล้ว เล่นสบายๆเลย นี่นะครับ มีชุดให้ มีรองเท้าให้ มีกางเกงให้พร้อมเลย เอาไปเล่นละครบาร์บี้นะครับ หรือว่าใครที่สะสมตุ๊กตาเนี่ย เอาไปตั้งโชว์ได้สบายๆเลยนะ น้องยืนได้นะครับ ยืนพิงได้ตามปกติเลย สำหรับตุ๊กตา BJD ขนาด 30 เซนติเมตรนะครับ รุ่นโอปป้านะ มีด้วยกันให้สะสม 3 แบบด้วยกันครับ มีผมสีน้ำตาล ผมสีดำ แล้วก็ผมสีเทานะครับ เป็นเทาประกายม่วงเนาะ ราคาพิเศษเลยครับ เด็กๆเพียงตัวละ 320 บาทเท่านั้น ย้ำกันอีกหนึ่งรอบนะครับ ราคาพิเศษเลยตุ๊กตา BJD 30 เซนติเมตรรุ่นโอปป้านะครับ เป็นรุ่นผู้ชายเนาะ 320 บาทเท่านั้นครับ ได้ไปเลยตามนี้ ได้ของตามนี้เลยนะครับนะสนใจดูรูปภาพเพิ่มเติมหรือว่าสั่งซื้อสินค้าเนี่ย แอดไลน์ของทางร้านมาได้เลย ทาง ID Line @uxn7330u ครับ หรือทาง Facebook Fanpage ขายบาร์บี้ ราคาถูกมาก มาแอบดูรูปภาพของหนุ่มๆทั้ง 3 ตัวได้เลยนะครับ เพียง 320 บาทเท่านั้นเอง บ๊ายบาย สวัสดีครับ